อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องปันปันด้วยนะคะนี่อยู่กับช่องน้องปัน Channel นะคะ
Channel นะคะ
นี้เราก็จะมารีวิวฉาก ไมเคิลเมเยอ
ไมเคิลเมเยอร์
ร์
นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งเลยที่ ลูกค้าชื่นชอบและสนใจกันมากนะคะ ฉากไมเคิลเมเยอร์
ใช่
เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลย
อะไร
นี่นะคะตัวฉากตรงนี้เราก็จะมีนี่ detail เป็นหญ้านะคะ
หนู ไว้ตรงหนู อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินรายละเอียดเราก็จะทำออก่มาให้เหมือนให้สมจริงที่สุดนะคะ
ใช เชียร์ที่สุดให้หมด
นี่ไงเรามาดูปันปันเห็นตัวกรประตูไหมคะ
อ่ะฮะ
เห็นไหมตัวกรประตูแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดนะคะ
โอ้ยให้มานอนดีกว่านอนได้ดิ
ตัวกรประตูก็จะเหมือนของจริงที่สุดเลย และตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดไม้เนาะจะมีคราบ
ใช่ คาบ
ตัวไม้ตรงนี้เราก็จะเป็นพวกไม้เหมือนกันนะคะ
ใช่
เป็นพวกไม้เราจะมีคราบลงรายละเอียดเป็นคราบ detail แบบสวยงาม
ใช่
ตัวนี้ก็ขนาดนะคะก็จะอยู่ที่ความกว้างนะคะที่
ใช่
20 เซนติเมตร
1 เซนติเมตร
ส่วนด้านความยาวนะคะ 30 แล้วก็สูงถึง 35 เซนติเมตรเลย
30 ใช่ 30 เซนติเมตรเลยนะคะน้องๆ
ใช่ค่ะ ฉากตัวนี้ก็คุ้มนะ แล้วก็รายละเอียดเห็นไหมก็จะมีต้นไม้ปันปันเห็นหญ้าไหมคะ
คุ้มมากๆ เห็นค่ะซึ่งจาฉันเนี้ยถูกมากๆเลยนะคะซึ่งนี่เขาก็จะมีใบไม้ตรงด้วย
ใช่ ใบไม้เหมือนใบไม้แห้งเนาะคราบลงก็สวยงามดีมาก
ใช่
ก็จะมีป้ายนะคะ
โอ้ย
รายละเอียดฉากตัวนี้ก็คนนิยม เล่นเยอะเหมือนกันนะคะ ปันปันชอบตรงไหนบ้าง
ชอบตรงใบไม้มากค่ะมันหนวดสมจริงแล้วก็ตรงนี้บ้าง
ใช่ใบไม้สมจริงใช่ไหม แล้วก็ตัวหญ้าใช่ไหมคะ ตัวหญ้ามันก็ดูสิ เหมือนจริงพอเวลาเราจัดฉากสำหรับคนที่ชอบแบบชื่นชอบ แล้วก็เอาไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็จะ
ใช่
ได้ฉากสวยๆถ่ายนะคะ เราไปจัดมุมจัดแสงมันก็จะโอเคนะ
ใช่ค่ะ
แล้วปันปันรู้จักไหมตัวละครไมเคิลเมเยอร์
ไม่รู้จักแต่ว่าลืมชื่อบ่อยมาก
โอ้ลืมชื่อบ่อยมาก
เพราะว่าตรงนี้ก็ไปลืมชื่อ
ใช่ค่ะ เป็นฆาตกรที่น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ ใช่
อันนี้ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ซื้อ ผ่านเพจ
ขายฉากโมเดลราคาถูก
ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ เปิดไฟได้ด้วย นี่ถ้ามีไฟโอ้โห มันก็จะดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นไหมปันปันเห็นไหมไฟหลอดไฟนะ หลอดไฟก็ถ้าลูกค้าสั่งก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะ ปันปันชอบกรประตู เปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้ค่ะ พอมันไม่มีด้านใดมันเลยเปิดไม่ได้
โอ้ นี่นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีพวกเป็นพวกไม้นะคะ
ใช่
ไม้แล้วก็ทำจากพลาสวูดแล้วตัวนี้ก็เป็นดอกไม้เทียมหญ้าเทียม รายละเอียดเราก็พยายามลงให้สวยงามนะคะ ให้เหมือนจริงถ้าเอามาเล่นเห็นไหมถ้าเอามาเล่นเดี๋ยวแม่จะเอายืนให้ดู เป็นอะไรคะ
เหม็นยา
เหม็นหญ้า นี่อันนี้ถ้าเห็นไหมถ้าเรามายืนเราก็จัดแสงได้สวยนะ เล่นได้สวย ขนาดก็โอเคเนาะ ขนาดโอเคน่าเล่น
ใช่
ใส่กับตู้ได้เลย
ใช่
ท่านใดชื่นชอบผลงานของทางเพจของเรานะคะ
ใช่
ก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ คอมเมนต์กันใต้คลิปน้องมาปั่นเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ